ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ คนลายมือกากบาท ถึงเวลาบุญที่ท่านเคยทำเอาไว้ ระวังถูกรางวัลที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นการเปิดโชครับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ คนลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ถึงเวลาบุญที่คุณทำเอาไว้ ระวังระวังในที่นี้คือ ระวังที่จะรวยค่ะ บอกไว้ก่อนเลยว่า ระวังที่จะรวย ถ้าระวังที่จะจน เราระวังกันมานานแล้ว จะถึงเวลาบุญวาสนา ใครก็ฉุดท่านไม่อยู่นะคะ ท่านเคยได้ยินกันหรือไม่ว่า ครูบาอาจารย์ต่างๆ หลวงพ่อต่างๆ ท่านกล่าวไว้ว่า ถึงเวลาบุญวาสนาโยมใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาก็ฉุดท่านไม่ได้ ใครจะมาฉุดท่านก็ไม่ได้ ก็มันเป็นบุญของท่านนั่นแหละค่ะ มันมีตรากากบาทตรงกลางฝ่ามือ ก็เป็นตาที่ประทับลงมาจากสวรรค์ เราเชื่อกันอย่างนั้นนะคะ ระวังให้ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุญกุศลวาสนา มันมาถึงแล้ว ถึงเวลาแล้ว ที่สิ่งที่ท่านเคยทำไว้ เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปิดทองหลังพระ หรือว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆ ที่เคยสร้างความดีไว้ แล้วรู้สึกน้อยใจ ท้อแท้ใจ รู้สึกเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน เพราะเราทำความดี ไม่เห็นรวยสักทีแต่คนอื่นทำความชั่วกับรวยเอารวยเอา มันเกิดอะไรขึ้น เขาเชื่อกันว่าสิ่งเหล่านั้น เขากำลังเสวยบุญกันอยู่ อย่างเช่น เทวดาถามว่าเทวดาเคยทำความชั่วไหม ก็ต้องมี แต่ว่ากำลังเสวยบุญกันอยู่นั่นเองค่ะ เข้าใจกันง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเป็นมนุษย์กำลังรวยอยู่ ท่านกำลังเสวยบุญอยู่ ท่านกำลังมีความสุขอยู่ไหม ถึงแม้ท่านจะรวย แต่ถ้าไม่มีความสุขก็ไม่ใช่เสวยบุญค่ะ เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องคิดว่า ณเวลานี้ท่านกำลังเสวยบุญอยู่หรือเปล่า ถ้าท่านบอกว่าฉันไม่มีเงิน แต่ฉันกลับมีความสุข แต่ว่าเราจะไม่สนใจเรื่องพวกนี้นะคะ เรื่องบุญที่เคยสร้างไว้จะมาส่งผลทำให้ท่านถูกรางวัลที่หนึ่ง แน่นอนอยู่แล้วค่ะ จะต้องเกี่ยวกับทางด้านเรื่องโชคลาภ เงินมาเราก็แช่มชื่น เราก็รู้สึกมีความสุข แต่ถ้าว่าท่านเงินหมดเมื่อไหร่ หน้าเราก็ซีดเซียว เจ็บปวดรวดร้าว แสนทุกข์ทรมาน เผลอๆ คนที่อยู่รอบกายเราเกิดความไม่จริงใจเกิดขึ้น ทอดทิ้งเราไปหมด เพราะฉะนั้นบุญกุศลตรงนี้ก็สำคัญ ถ้าท่านอยากให้บริวารท่านรัก ท่านก็ควรที่จะทำบุญกับบริวาร ทำไม่มาก จะได้บุญเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ต่อกัน รวมบุญเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องมาถึงเวลาบุญที่เคยทำไว้ ระวังพลิกชะตาชีวิต แต่เราบอกไว้ก่อนนะคะ ว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แน่นอนอยู่แล้ว การที่จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง มันจะต้องมีเหตุผลนะ มันจะไม่มีลางบอกเหตุเลยเหรอ อยู่ดีๆ ท่านพรุ่งนี้เช้าตื่นมา เช็คขึ้นมา ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้าน ยี่สิบสี่ล้าน มันจะไม่มีทางบอกเหตุเลยเหรอ มันต้องมีนะ บอกไว้ก่อนเลย เรื่องแบบนี้มันต้องมีลางบอกเหตุ เช่น เทพเทวดาฟ้าดินมาเข้าฝัน ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนมาบอก ปู่โสมเฝ้าทรัพย์มาบอก เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ให้ไปเล่นเลขนี้นะลูก บางคนอาจไม่เคยเจอก็ไม่เชื่อนะคะ แต่บางคนถูกเก้างวดติด บางคนถูกทุกงวด แต่ถูกไม่เยอะ ได้ถูกฉลากกินแบ่ง สองพัน สามพัน อะไรแบบนี้ เล็กๆน้อยๆ แต่ได้เรื่อยๆ ก็แล้วแต่บุญวาสนาที่สร้างมา หลวงปู่ฤาษีลิงดำ ท่านกล่าวไว้ว่า บุญกุศลที่สร้างมานั้น ถ้าเราอยากจะถูกหวย เราก็ต้องทำบุญ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ อย่างเช่น เวลาที่เราจะทำบุญ ทำทานกับใคร ให้ดูให้ดีว่าบุคคลท่านนั้นเป็นคนมีบุญวาสนาหรือเปล่า ถ้าเป็นคนที่ต้องใช้คำว่า ขอทาน ขอทาน ถามว่าได้บุญไหม ก็ได้ ได้บุญแบบขอทานค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่สายนักทำบุญเขาจึงเลือก เลือกที่จะทำบุญกับพระ พระอรหันต์ แย่งกันทำ รู้ว่าพระองค์นี้ พระอรหันต์วิ่งกันไปทำ เลือกทำกับพระด้วยกันนะคะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าทำกับพระปัจเจกก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก สังฆทานนั้นบุญใหญ่เป็นอย่างมาก ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง และถ้าทำบุญโดยไม่เจตนา จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แต่ตรงนี้จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหรือไม่ก็แล้วแต่ตัวท่าน ว่าท่านได้ทำบุญกับพระอรหันต์หรือพระปัจเจกพระพุทธเจ้า โดยที่ไม่ได้เจตนาด้วยนะ ต้องไม่เจตนาด้วยนะคะ ถ้าเจตนาจะได้เป็นลักษณะหน้าที่การงาน การเงิน รวยมีทรัพย์สิน สามสิบ ล้าน ร้อยล้าน โดยเจตนา แต่ถ้าไม่เจตนาเราถือว่าเป็นรางวัลที่หนึ่ง ตามที่หลวงปู่ฤาษีลิงดำ ท่านได้กล่าวไว้ว่า ถ้าจะทำบุญให้เขาก่อนเลย โดยไม่เจตนา ให้ก่อนเลย โดยไม่ต้องไปถาม ไม่ต้องไปรอให้เขาพูดว่า ขอทำบุญทำทานค่ะ ให้ก่อนเป็นผู้ที่ประเสริฐ ให้ก่อนได้เลย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระวังที่จะพลิกชะตาชีวิต เงินทองไหลมาเทมา หรือว่าในลักษณะธุรกิจการงาน อยู่ดีๆ เหมือนคล้ายในลักษณะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะคะ อยู่ดีๆ ออเดอร์เข้า สองแสน สามแสน สิบล้าน ร้อยล้าน ประมูลมาได้ก็ได้นะคะ สองร้อยล้าน เข้าธุรกิจใหญ่ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง พลิกชะตาชีวิต ท่านอาจจะมีเกณฑ์พลิกผัน เปลี่ยนแปลงดวงชะตาอย่างด่วนเฉียบพลัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจจะดวงขึ้น รุ่งโรจน์ ประสบความสำเร็จ รับทรัพย์ รวยโชค มันต้องมีเหตุ จะต้องมีลางบอกเหตุ อย่างเช่น ฝัน ฝันในช่วงนี้ ฝันว่าแปรงฟันบ่อย แปรงหลุดลุ่ยเต็มปากมากเลย อย่างนี้เขาเรียกว่ารางบอกเหตุ ฝันแม่น ฝันบอกได้เลยว่า แบบนี้จะรวยโชค มีลาภถูกหวย หรือจะเป็น ในลักษณะมีลางบอกเหตุ ตื่นเช้ามามันต้องมีอะไรบางอย่าง บอกได้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน มีงูเข้าบ้าน มีกบสู้กับงูอยู่หน้าบ้าน มีเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นสิริมงคล เห็นแสงสว่าง เวลานอนหลับ เหมือนนั่งกรรมฐานเลย เหมือนแสงสว่างเข้ามาทำให้ท่านรู้สึก แช่มชื่น ประสบความสำเร็จ และเหมือนจะยิ้มออก มีความสุข ถ้ายิ้มไม่ออกไม่ใช่แล้ว หน้าดำคร่ำเครียด อย่างนี้ไม่ใช่ แต่ว่าต้องมีดวงชะตาในลักษณะมันย้อนแย้ง เขาเรียกว่าทุกขลาภ ต้องเจอหนักๆ แต่ว่าเจอท่านต้องไม่รู้สึกอะไร ถ้ารู้สึกแปลว่าไม่ใช่ ถ้าไม่รู้สึก เอ๊ะ ช่างมัน ถือว่าฟาดเคราะห์ไป มันก็เป็นแค่เรื่องธรรมดา เจอคนใส่ร้ายป้ายสี โดนดุด่า ทำอะไรไม่ได้ดังใจ ลักษณะนี้ แต่ว่าต้องไม่มีอารมณ์ขึ้น ถ้าอารมณ์ขึ้น ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ลางแล้ว อันนั้นเป็นกรรม มันเป็นเคราะห์แล้ว แต่ว่าถ้าปล่อยไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่าทุกขลาภค่ะ ทุกขลาภจะไม่มีความทุกข์ ถ้าทุกข์เข้ามา ก็ว่าช่างมันเถอะ ฟาดเคราะห์ไปนะ ไม่เป็นไรหรอก เงินกระเป๋ามันหล่นไปแล้ว แต่คนที่เก็บกระเป๋าเงินใบนี้ได้เป็นเรื่องเลยนะคะ บอกไว้ก่อน บางคนก็บอกฟาดเคราะห์ไปซะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะมีเรื่องราวบอกกล่าวท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านจะรวยรับทรัพย์เป็นมหาเศรษฐี ซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ป้ายแดงอย่างแน่นอนค่ะ ท่านผู้ฟังคะ คนลายมือกากบาทถึงเวลาบุญที่ท่านเคยทำเอาไว้ แต่ก็อย่าหยุดทำบุญนะคะ เพราะการทำบุญสร้างกุศลนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่พวกเราทุกคนควรทำบ่อยๆ ทำต่อเนื่อง และสามารถทำได้เรื่อยๆตลอดไป ยิ่งทำบ่อยยิ่งดี เพราะจะเป็นการสะสมแต้ม แต้มบุญทำให้คุณได้พบเจอกับความสำเร็จสมหวังในวันข้างหน้านั่นเองค่ะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบันขอให้ฟังหรือดู เพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญ ชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ